สถานีเผยแผ่ธรรมะกองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารบก ขอเสนอรายการ ร่มธรรม
ฝึกจิตทุกวัน ผิวพรรณผ่องใส สุขกายสบายใจ อนามัยแข็งแรง สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ รายการร่มธรรม กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคย วันนี้ผมร้อยโทรักอาสา อนุศาสนาจารย์กรมทหารราบที่สิบห้า มาพบกับท่านผู้ฟังด้วยธรรมะในเรื่อง สนิมใจ ท่านผู้ฟังครับ ในเรื่องนี้ท่านอาจารย์พันเอกปิ่นมุทุกัน ได้กล่าวไว้ในหนังสือสนิมใจว่า งานสร้างชีวิตของคนเรามีอยู่สองงาน ต้องทำควบคู่กันไป คือ หนึ่ง งานหาดีใส่ตัว หาความดีใส่ใจ สอง งานกำจัดชั่วร้ายออกจากตัว กำจัดจุดเสียในใจ ความชั่วร้ายในตัวเราก็คือสนิมที่กัดกินใจนั่นเอง สนิมคือมลทินหรือสิ่งที่ทำให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเศร้าหมอง หมดสวยหมดราคาและหมดค่าไปในที่สุด เครื่องใช้ของทหารมีหลายอย่าง สนิมชอบรบกวน เช่น ดาวมงกุฎหัวเข็มขัด แพรแถบเป็นต้น ทำให้เศร้าหมองต้องคอยขัดคอยชุบกันตลอดเวลา เพราะถ้าปล่อยไว้นานเข้า จะทำให้สิ่งเหล่านั้นดูไม่สวยงาม ผุพังไปในที่สุด หลายท่าน มีความรังเกียจสิ่งที่เป็นสนิมนี้ และพยายามกำจัดมันให้หมดไป คนเรานั้นดูเหมือนว่าจะสนใจกันแค่สนิมที่มีต่อวัตถุสิ่งของกันมาก ลืมนึกไปว่า ใจของเรานั้น ก็มีสนิมรบกวน ทำให้ใจเสีย กลายเป็นคนใจบูด ใจเน่า ใจโลภใจหลง จึงมีคำพูดที่ว่า คนที่สนิมใจกัดกินมาก หน้าตาจะบูดบึ้งตอนเช้า เน่าตอนเพล เหม็นตอนค่ำ ตกต่ำตอนกลางคืน โศกสะอื้นตอนใกล้สว่างแจ้ง ยิ้มจนเหงื่อแห้งเมื่อตื่นนอน เป็นเด็กก็โง่เขลา เยาว์ก็แย่ แก่ก็ตัณหา ชราก็วุ่นวาย ตายก็ไม่สงบ ทำให้หมดค่าหมดราคาไปก็มี ท่านจึงบอกว่าหน้านอกบอกความงาม หน้าในบอกความดี หน้าที่บอกความสามารถ สำหรับสนิมใจนั้น ก็คือกิเลสทั้งหลายนั่นเอง เช่น ความมัวเมาลุ่มหลง ความทะเยอทะยาน ความวู่วามโกรธง่าย ความอิจฉาริษยา และความมักง่ายเป็นต้น กิเลสเหล่านี้เป็นสนิมที่อันตรายต่อจิตใจคนเป็นอย่างมาก เราควรที่จะสนใจเป็นพิเศษ เพราะถ้าใจสกปรก ก็จะลามไปถึงกายวาจาด้วย ทำให้มนุษย์เรากลายเป็นคนหมดดี ดังที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านได้กล่าวไว้ว่า ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่า ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง ดังนั้นท่านทั้งหลาย จงหมั่นขัดเกลาสนิมในใจตนให้สะอาด จะเห็นได้ว่า ชุดที่พวกเราสวมใส่ แม้จะมีกลิ่นเหม็นขนาดไหนก็ตาม เมื่อนำไปซัก ก็สามารถสะอาดหอมชื่นใจได้ ไม่เป็นที่รังเกียจของเพื่อนร่วมงานได้ฉันใด จิตใจของเรา หากได้รับการขัดเกลาและชำระล้างให้สะอาด ก็สามารถที่จะบรรลุธรรมชั้นสูงได้ ฉะนั้น โดยสรุปแล้ว ในทางพระพุทธศาสนา ขัดเกลาความโกรธด้วยศีล ขัดเกลาความโลภด้วยการให้ทาน ขัดเกลาความหลงด้วยการเจริญภาวนา เมื่อทำได้ดังนี้ สนิมทางใจก็จะไม่เกิดขึ้น กลายเป็นคนใจสะอาด เมื่อใจสะอาดก็จะส่งผลถึงกายวาจาด้วย กลายเป็นคนบริสุทธิ์ที่สะอาดทั้งร่างกายและจิตใจ เพราะจิตใจเป็นตัวที่สำคัญ เพราะฉะนั้น ตัวเราสกปรก เราก็ยังคิดอาบน้ำ เท้าเราสกปรกเราก็คิดล้างเท้า แต่ใจสกปรก เราจะไม่คิดล้างใจเพื่อให้สนิมใจออกไปบ้างเชียวหรือ จึงมีสำนวนที่ว่า หนังสือที่ดีบอกไม่ได้จากหน้าปก ใจที่สกปรก ก็บอกไม่ได้จากหน้าตา ก็ขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้มาขัดเกลา สนิมในใจของตนเอง ให้สะอาดเสียแต่วันนี้ ธรรมะ สวัสดีครับ